ที่คนเรา ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างถูกต้อง ทั้งๆที่บางทีก็รู้ นั่นเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะความที่เคยชินใช่ไหม เคยชินแก่การตามใจตัวเอง เราเคยกินอย่างนี้ เราเคยนอนอย่างนี้ เราเคยทำอย่างนี้ เคยพูดอย่างนี้ เคยเที่ยวอย่างนี้ เคยเป็นอะไรอะไรอย่างที่เราเคยเป็นอย่างนี้ เราไม่อยากเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเคยทำมาแล้วตลอดชีวิต ทั้งๆที่การกระทำเช่นนั้นเนี่ยมีหลายๆครั้ง มันทำให้เราไม่สบาย คือไม่สบายใจ ไม่สบายข้างใน แต่เราก็ยังทำ นี่ก็เพราะว่าเรามักจะเป็นคนที่ยอมตามใจตัวเอง ฉะนั้นการที่ตามใจตัวเองอย่างขาดสติ ขาดสติ ขาดปัญญา ขาดสัมปชัญญะ มันมักจะทำให้ชีวิตของมนุษย์นี้ ดำเนินไปอย่างขรุขระเต็มที ก้อนหินขรุขระแต่มันเป็นธรรมชาติมันให้ความเย็น แต่พอชีวิตขรุขระนี่มันแสนร้อน มันแสนร้อนแสนไหม้แสนเกรียม แต่ก็ไม่ค่อยรู้เนี่ยเพราะการทำตามใจตัวเอง โดยไม่มีสติที่จะมายับยั้งใจ ไม่มีปัญญาพอที่จะรู้ว่าสิ่งที่ทำนี้มันถูกต้องหรือไม่ ฉะนั้นไอ้สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันเกิดไม่ทัน มันเกิดไม่ทันใจที่คิดอย่างนั้น ก็คำพูดก็ออกมา การกระทำก็ออกมา แล้วผลที่สุดมันก็ เกิดผลเป็นไปในทางลบ นี่ก็เพราะความประมาทขาดสติ มีชีวิตอยู่อย่างประมาทขาดสติ ไม่ได้อยู่อย่างผู้มีสติปัญญา